ฉันไม่สัญญาว่าเธอจะเป็นคนสุดท้าย ฉันไม่มั่นใจอะไรที่มันยังไม่เกิด ฉันไม่สัญญาว่าจะมีเราตลอดไป
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน
แค่ไม่มั่นใจ
วันนี้พี่ดอกไม้แสนสวย
อย่าเพิ่งโกรธ
จะมาสอนในเรื่องการนำวงเล็บไปใช้ในการบอกขั้นตอน
ฉันก็สัญญาจะมีแต่เธอเท่านั้น
ในการคิดคำนวณในโจทย์ที่มีทั้งการบวก การลบ การคูณและการหาร
และทุกๆวันฉันจะทำเพื่อเธอ
เราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะนำวงเล็บมาใช้
ฉันก็สัญญาไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน
อย่างไร ก็มาดูโจทย์กันเลยค่ะเด็กๆ2บวก5คูณ6ลบ4ไม่มีวงเล็บนะคะ โจทย์นี้ยังไม่มีวงเล็บ ในกรณีแบบนี้เราเรียนมาแล้วนะคะ กรณีไม่มีวงเล็บเราต้องทำคูณหรือหารก่อนบวกและลบเสมอห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์นี้เราจึงจำ5คูณ6ได้30ก่อนนะคะ5 6 30 30บวก2ได้32 32ลบ4ก็จะเท่ากับ28เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเราเอาวงเล็บเข้ามาใส่ในโจทย์ วงเล็บจะเป็นตัวบ่งบอกลำดับขั้นตอนในการคิดของเราทันทีนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราเอาวงเล็บมาใส่ตรง2บวก5แน่นอนว่าเราต้องทำในวงเล็บก่อนทันทีค่ะ2บวก5ได้เท่าไหร่คะ ได้7จากนั้นนำ7ไปคูณกับ6 7 6 42 42ลบ4ได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้38เห็นไหมคะ เมื่อมีวงเล็บการคิดคำนวณจะเปลี่ยนไปทันที หรือถ้าเราใส่วงเล็บเพิ่มเข้ามา ตรง6ลบ4อีกนะคะ การคำนวณก็จะเปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็น2บวก5ได้7นะคะ ส่วน6ลบ4ได้2 7คูณ2ก็จะได้เท่ากับ14ทันที เห็นไหมคะคำตอบจะเปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนวงเล็บอีกล่ะนะคะ ใส่วงเล็บใหญ่เข้ามานะคะ การคิดคำนวณจะเปลี่ยนไปอีกทันทีนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้มีวงเล็บเล็กและมีวงเล็บใหญ่ เราต้องทำในวงเล็บเล็กก่อนนะคะ แล้วไล่ออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้น6ลบ4ได้เท่าไรเอ่ย ได้2ถูกไหมคะ จากนั้นนำ2ไปคูณกับ5 2คูณ5ได้10 10นำไปบวกกับ2ก็จะได้เท่ากับ12ทันที เห็นไหมคะเด็กๆ การใส่วงเล็บแต่ละที่จะให้ผลลัพธ์แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นลำดับขั้นตอนในการคิดของเราจะต้องใส่วงเล็บทุกครั้งเพื่อบ่งบอกว่าเราคิดแบบไหนอย่างไร และเราต้องการให้คำตอบออกมาเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นวงเล็บจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะที่จะนำมาใช้ในกระบวนการคิดคำนวณค่ะ สำหรับโจทย์ในวันนี้นะคะถ้าใครเคยไปแข่งขันคณิตคิดเร็วก็อาจจะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะพี่ดอกไม้แสนสวยกำหนดตัวเลขโดดมาให้4ตัวก็คือ6 2 4 1แล้วเราจะนำตัวเลขโดดทั้ง4ตัวนี้นะคะไปสร้างโจทย์โดยใช้การบวกการลบการคูณการหารเลขยกกำลัง square root หรืออื่นๆนะคะมาช่วยในการสร้างโจทย์เพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือ20โดยมีกฎและกติกาว่านะคะ จะต้องนำเลขทั้ง4ตัวนี้มาสร้างโจทย์ และแต่ละตัวจะต้องใช้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะใช้เกิน1ครั้งไม่ได้และต้องใช้ครบทั้ง4ตัว เรามาดูกันเลยว่าเราจะสร้างโจทย์อย่างไรนะคะเดี๋ยวพี่ดอกไม้ก็จะให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เราจะอาศัยการคูณก่อนเลยเพื่อที่จะทำให้เราหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะเรามาดูเลยค่ะมีเลขอะไรกันบ้างใน4ตัวนี้ที่คูณกันแล้วได้20มาดูตัวแรก6คูณอะไรได้20ไม่มีนะคะ2คูณอะไรได้20 2คูณ10ได้20เห็นไหมคะที่เราก็มองเลขที่เหลือค่ะเมื่อกี้เรามองเลข2ไปแล้วสมมติลงเลข2ไว้นะคะที่เราก็มาดูเลข6ค่ะเลข6กับเลข4สามารถบวกลบกันแล้วได้10ถูกไหมคะ สองตัวนี้บวกลบกันได้10เพราะฉะนั้นลองเอามาดูนะคะก็จะเป็น2คูณ6บวก4ถ้าเราเขียนแบบนี้นะคะในความคิดของเราก็คือ6บวก4ได้10เอา10มาคูณ2ถึงจะได้20ถูกไหมคะแต่ถ้าเราเขียนแบบนี้นะคะมันจะไม่เป็นไปตามความคิดของเรา คือคนอื่นจะไม่คิดเหมือนเราแล้วเพราะว่าเมื่อแบบนี้นะคะไม่มีวงเล็บเนี่ยเขาจะทำโดยการเอา2คูณ6ก่อน เพราะว่าในกระบวนการที่ไม่มีวงเล็บนั้นจะต้องทำคูณและหารก่อนบวกและลบอันนี้ห้ามลืมเลยนะคะเด็กๆเพราะถ้าเราเขียนแบบนี้นะคะมันจะกลายเป็น2คูณ6ได้12 12บวก4จะเป็น16ไม่ได้20นะคะ แล้วความคิดที่เราคิดไว้ตั้งแต่ต้นว่าเอา6บวก4ได้10มาคูณ2ต้องทำอย่างไร ก็คือแน่นอนค่ะใส่วงเล็บให้มันทันทีค่ะเมื่อเราใส่วงเล็บตรง6บวก4ตรงนี้จะเป็นตัวบังคับนะคะวงเล็บจะบังคับแล้วว่าเราต้องทำ6บวก4ก่อนนะคะเพราะฉะนั้น6บวก4ได้10แล้วนำ10ไปคูณ2เห็นไหมคะใช้ตัวเลขมากี่ตัวแล้วคะ3ตัวแล้วนะคะทีนี้ตอนนี้ผลลัพธ์คือ20แล้วเหลือเลข1อ้าว1จะทำยังไงผลลัพธ์ถึงจะไม่เกิน20ก็ยังคงเป็น20อยู่ถ้าเอา1มาบวกมันจะกลายเป็น21ถูกไหมคะ เราก็มาลองดูค่ะอาจจะใส่แบบไหนได้บ้าง ถ้าเอา1มาใส่เป็นเลขชี้กำลังของ2เพราะ2ยกกำลัง1ก็ได้2ก็ยังเป็น2คูณ10ก็ได้20อยู่ถูกไหมคะหรือไม่เอา1ไว้ตรงนี้เอา1ไว้ที่อื่นได้ไหมคะได้ค่ะเอา1มาไว้เป็นเลขชี้กำลังของ6บวก4ก็ได้นะคะก็ยังผลลัพธ์เป็น20อยู่หรือแบบอื่นได้ไหมคะ มาดูนะคะ ใส่วงเล็บใหญ่เข้าไปแล้วคูณ1ทำไมต้องใส่วงเล็บใหญ่เพราะว่ากระบวนการนี้เราทำไปก่อนที่จะคูณ1เราก็ควรจะใส่วงเล็บให้มันนะคะแล้วคูณ1 20คูณ1ก็ยังได้20เห็นไหมคะผลลัพธ์ยังคงเท่าเดิม เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นลักษณะของโจทย์ที่เราสร้างขึ้นมานั้นแน่นอนว่าเลขจะถูกใช้หมดทั้ง4ตัว และแต่ละตัวใช้เพียง1ครั้ง แต่วิธีการคิดโจทย์นะคะแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน อยู่ที่เทคนิคของใครของมันนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นสามารถสร้างโจทย์ได้หลากหลายมากนะคะขอให้คิดและทำให้ได้ด้วยตัวเองไม่ยากค่ะเด็กๆต้องฝึกและทำบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเก่งนะคะที่นอกจากวิธีนี้นอกจากตัวที่เราเห็นเนี่ยยังมีวิธีอื่นไหมที่ทำให้ได้ผลลัพธ์คือ20จากเลข4ตัวนี้เราก็มาลองดูนะคะเมื่อกี้เราไป2คูณ10ถูกไหมคะยังใช้การคูณอยู่นะคะ4 4คูณอะไรได้20มีไหมคะมีค่ะ4 5 20เราได้เลข4มาแล้วที่5หาจากไหน5หาจาก6กับ1ได้ค่ะ6ลบ1ได้5แน่นอนก็จะเป็น5คูณ4ได้20แต่มันเหลือ2ถูกไหมคะ ที่2จะเอาไปไว้ตรงไหนมันไม่เหมือน1ค่ะ2เพราะฉะนั้น2เราจะกำจัด2ไปก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น วิธีที่จะเอา6ลบ1ได้5จึงใช้ไม่ได้ เรามาลองดูนะคะว่าเราจะใช้วิธีไหนได้บ้างทีนี้เราลองมาเปลี่ยนค่ะ เรามามองดูใหม่นะคะ ตอนนี้เราต้องการคือ4กับ5เราให้เลขทุกตัวมันถูกใช้หมด เราก็มาดูว่า4บวก1ได้อะไรคะได้5ได้เห็นไหมคะนี่4บวก1ถูกไหมคะเมื่อเราเขียนออกมาเป็นเลข2ตัวแล้วแบบนี้นะคะต้องใส่วงเล็บทันที นะคะเมื่อไหร่ที่มีการกระทำแบบ2ตัวเราต้องใส่วงเล็บ จากนั้นเราได้5มาแล้วค่ะแล้ว4เรามาจากไหน4เรามาจาก6ลบ2ได้ถูกไหมคะ เราก็เอามา6ลบ2เห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็น4ตัวนี้เป็น5ก็จะเป็น5คูณ4วงเล็บเขียนติดกันหมายถึงการคูณนะคะก็จะกลายเป็น5คูณ4แล้วค่ะ มาดูก็เท่ากับ5คูณ4ซึ่งก็คือ20เห็นไหมคะง่ายๆนะคะทีนี้นอกจาก2บรรทัดนี้แล้วมีอันอื่นอีกไหมจริงๆมันมีเยอะแยะนะคะอยู่ที่วิธีคิดของเราลองมาดูอีกสักตัวนะคะว่าจะคิดอะไรได้บ้างนะนอกเหนือจาก4คูณ5แล้วมีอะไรอีกไหมที่คูณกันแล้วได้20หมดแล้วนะคะมี1คูณ20ได้20ก็ได้นะคะแต่20เราจะหามาได้ไหมมี1แล้วนะแต่20 6 2 4ทำเป็น20ได้ไหม6 4 24ลบ2ก็ไม่ได้6 2 12บวก4ก็ไม่ได้20นะคะ4 4 4ยกกำลัง2 4 4 16บวก6ก็ไม่ได้20เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ จากนั้นเราก็มาดูวิธีหาตัวเลขใกล้เคียงนะคะใกล้เคียง20เช่น18 22อะไรแบบนี้นะคะเราก็มาดูว่า ลองดู18อะไรนะคะคูณกันแล้วได้18มีไหม นะ6มีเลข6แน่นอนค่ะ6 3 18 6 3 18เมื่อได้18ก็ต้องบวก2ถูกไหมคะ บวก2ถึงจะได้20เราก็มาเห็นแล้วค่ะ6เราเห็นแล้วนะคะทีนี้หาเลข3 3หาจาก1บวก2ก็ได้นะคะ6 3 18 2บวก1ได้3แต่มันเหลือ4มันไม่ได้เหลือ2นะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ทีถ้าเอา4ลบ1ล่ะแน่นอนได้3และเหลือ2ใช้ได้นะคะเราก็เขียนลงมาเนี่ยค่ะเราก็มองด้วยสายตาแล้วก็ลองผิดลองถูกไปอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเราก็จะเห็นเอง6คูณนะคะทีนี้ตัวถัดมาแน่นอน4ลบ1ต้องใส่วงเล็บเพราะถ้าไม่ใส่วงเล็บมันจะกลายเป็น6คูณ4นะ6 4 24ลบ1กลายเป็น23 23ลบ2ก็ไม่ได้20ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นลบ1 4ลบ1ต้องใส่วงเล็บเพื่อที่จะบังคับนะคะให้ทำ4ลบ1ก่อนนะคะ4ลบ1ได้อะไรคะ4ลบ1ได้3 3คูณ6ได้18เสร็จแล้วเหลือเลข2ถูกไหมฮะเหลือเลข2เอามาบวกกับ18ก็จะได้20แน่นอนว่าก่อนจะบวกกับ2เราต้องใส่วงเล็บก่อนเพราะว่า3ตัวนี้มาก่อนแล้วนะคะใส่วงเล็บแล้วตามด้วยบวก2เห็นไหมคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น20แน่นอน ซึ่งถามว่าวิธีการคิดหมดแค่นี้ไหมไม่แน่นอนค่ะเด็กๆยังมีวิธีคิดอีกหลายวิธีที่จะให้ได้ผลลัพธ์คือ20ก็ลองทำดูนะคะนอกเหนือจากที่พี่ดอกไม้แสนสวยพาทำก็มาดูใบงานที่5กันเลยค่ะสำหรับใบงานที่5ก็ยังอยู่ในเรื่องของการคิดคำนวณนะคะแต่ใบงานนี้จะเป็นการใช้วงเล็บแสดงลำดับการคำนวณเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ ตัวอย่างเราก็ดูมาบ้างกันแล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูตัวอย่างในใบงานกันเลยค่ะข้อที่1ก็บอกว่าจงเขียนนิพจน์โดยใช้เลขโดด2จำนวน3ตัวและใช้การดำเนินการต่างๆเพื่อได้ผลลัพธ์เป็น16นั่นหมายความว่าโจทย์เขาให้เลขโดดที่เป็นเลข2เนี่ยนะคะมา3ตัวแล้วให้เรานำเลข2 3ตัวนี้นะคะมาตั้งโจทย์โดยใช้การดำเนินการต่างๆทางคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารเลขยกกำลังก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เป็น16ที่ในตัวอย่างนะพี่ดอกไม้จะให้ดูว่าเขาเขียนมาก็คือ2คูณ2นะคะทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ16จริงไหมนะคะเราก็มาดูด้านหลังค่ะเพราะตัวนี้เป็นตัวโชว์เหตุผลนะคะ2คูณ2ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยก็จะได้4 4ยกกำลัง2หมายความว่าอย่างไรคะก็หมายความว่า4คูณกัน2ครั้งนะคะนั่นหมายถึง4คูณ4ก็จะเป็น16ถูกต้องค่ะทีนี้นอกเหนือจากวิธีนี้มีวิธีอื่นไหมในการคิดที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์เป็น16ค่ะ ตัวอย่างที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่ามันมีหลากหลายวิธีการ นะคะแล้วแต่แต่ละคนจะคิดก็มาลองดูว่าแบบอื่นได้ไหมอย่างเช่น2นะคะ ใส่วงเล็บซะหน่อยนะคะ 2บวก2ได้ไหม2บวก2นะคะทั้งหมดยกกำลังอะไรคะยกกำลัง2นะคะ ใส่ยกกำลัง2เข้าไปนะคะ อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนละรูปแบบแล้วนะคะข้างบนเป็น2คูณ2แต่ตัวนี้เป็น2บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2 2บวก2ก็เป็น4 4ยกกำลัง2ก็ได้16เห็นไหมคะเราเขียนออกมาในรูปแบบนี้ก็ได้ขอให้คำตอบที่ได้นั้นถูกต้องก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ ก็มาดูตัวอย่างในข้อ2ต่อกันเลยค่ะโจทย์ของข้อ2ก็คือจงเขียนนิพจน์โดยใช้เลขโดด1 2 3 4และใช้การดำเนินการต่างๆเพื่อได้ผลลัพธ์เป็น23โดยเลขโดดแต่ละตัวต้องใช้เพียงครั้งเดียวแน่นอนค่ะเลขโดดใช้เพียงครั้งเดียวนะคะแต่ละตัวและต้องใช้ให้ครบทั้ง4ตัว เพราะฉะนั้นเราก็มาดูเลยนะคะว่าเราจะใช้การดำเนินการอย่างไรถึงจะได้ผลลัพธ์เป็น23จากตัวอย่างนะคะเราจะเห็นว่ามีการใช้วงเล็บเพื่อบ่งบอกกระบวนการในการคิดแน่นอนว่ามีวงเล็บเล็กวงเล็บใหญ่เพราะฉะนั้นเราต้องทำในวงเล็บเล็กก่อนก็คือ2คูณ3ได้6 6คูณ4ได้24 24ลบ1ได้23ถูกต้องค่ะนี้ด้านหลังจะเป็นการอธิบายแนวคิดที่เราคิดไว้ด้านหน้านะ2คูณ3ได้6นะคะ6คูณ4ก็ได้24 24ลบ1จึงเป็น23เท่านั้นเองค่ะทีนี้นอกเหนือจากวิธีนี้มีวิธีอื่นไหม นะคะที่จะทำให้ได้ผลลัพธ์เป็น23แน่นอนว่ามีค่ะเพราะว่ามันมีหลากหลายวิธีการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแต่ละคนจะคิดได้วิธีไหนเท่านั้นเองก็มาลองดูนะคะก็เหมือนกับที่พี่ดอกไม้แสนสวยเคยบอกว่าเราควรใช้หลักการคูณมาช่วยจะทำให้เราหาวิธีการดำเนินการต่างๆนี้ได้เร็วขึ้นนะคะทีนี้มาดูผลลัพธ์ในข้อนี้คือ23เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นอะไรที่จะคูณแล้วได้23เนี่ย ไม่มีแน่นอนยกเว้น1กับตัวมันเองที่1คูณ23ได้23 3ตัวนี้ทำให้เป็น23ให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็มองตัวอื่นนะคะ2เพราะในเมื่อมันคูณแล้วได้23ไม่มีก็ต้องหาค่าใกล้เคียงถูกไหมคะ2คูณอะไรได้ใกล้เคียง23ก็คือ2คูณ12ได้24 24ใกล้เคียง23 24เอาออก1ได้23ได้ค่ะทีนี้2คูณ12 12มาจาก3กับ4ได้หรือไม่เราต้องมองอย่างนี้นะคะ12มาจาก3คูณ4ได้หรือไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจึงใช้ได้นะ2คูณ12ได้24 24ลบ1ได้23 12มาจาก3คูณ4เราก็สามารถเขียนแนวคิดเราออกมาได้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยแนวคิดของเราเราอาจจะเขียนไว้เป็น2คูณถูกไหมคะ2คูณ 12อย่างเงี้ยค่ะได้24แล้ว24มันลบ1อันนี้เป็นแนวคิดคร่าวๆของเรานะคะลบ1อันนี้มันจะเท่ากับ23ได้ แต่ทีนี้นะคะเราต้องนำตัวเลขเหล่านี้มาใช้เพราะเราก็ต้องเปลี่ยน12เนี่ยค่ะเป็นเลขในนี้ นั่นคือเปลี่ยนเป็น3คูณ4ได้และแน่นอนว่าการที่จะเปลี่ยนเป็น3คูณ4มันเป็นการดำเนินการของเลข2ตัวเราต้องใส่วงเล็บให้มันนะคะก็จะเป็น3คูณ4ถูกไหมคะปิดวงเล็บ ทีนี้เมื่อมีวงเล็บตรงนี้มาลบ1นะเกิดลำดับสุดท้ายเราก็ควรจะใส่วงเล็บ นะคะใหญ่ให้ตรงนี้ด้วย เพื่อบ่งบอกขบวนการและขั้นตอน การคิดของเรานะคะ ให้คนอื่นได้รู้ว่าเราคิดแบบไหน พอเห็นแบบนี้ปุ๊บ จะดูขั้นตอนเลยนะคะว่าทุกคนถ้ามาเห็นแล้วแน่นอนว่าทุกคนจะต้องทำวงเล็บเล็กก่อนนั่นคือ3คูณ4ได้12 12คูณ2ได้24และ24นำมาหักออก1หรือลบ1เนี่ยนะคะก็จะได้23ก็จะถูกต้องเห็นไหมคะนี่คือแนวคิดนะคะแล้วก็นำมาเพื่อใช้ดำเนินการในการหาคำตอบนอกเหนือจากตัวนี้มีวิธีอื่นอีกไหมนะไปดูที่3 3คูณอะไรใกล้เคียง24 3เท่าไหร่คะ3 8 24และแน่นอนว่า3 8 24เราก็อาจจะเขียนออกมาเป็น3นะคะเขียนเป็น3ไว้3คูณ8ได้24นะคะ3 8 24 24ลบ1แน่นอนเหมือนเดิมค่ะ24ลบ1ก็เท่ากับ23อันนี้คือแนวคิดเริ่มต้นของเราก่อนนะคะไม่ใช่ตัวที่จะนำมาเขียนตอบนะคะทีนี้เราก็มาดูว่า8เนี่ยเราทำเป็นตัวเลขในนี้ได้ไหมได้ค่ะก็คือ2คูณ4เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าตรงนี้8เปลี่ยนเป็น2คูณ4ก็ต้องใส่อะไรให้มันคะวงเล็บนะคะ2คูณ4ค่ะปิดวงเล็บค่ะ และทีนี้ในเมื่อมันมีกระบวนการขั้นตอนนะคะมีตัวหน้าตัวหลังเราก็ต้องใส่วงเล็บให้มัน ถ้าใส่ผิดคือผิดเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่วงเล็บตรงนี้ดูนะคะ ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่หน้าตรงนี้ค่ะ นี่ถ้าเราใส่แบบนี้จะได้23ไหมมาดูนะคะ2คูณ4เป็น8นะคะถอยออกมาในวงเล็บ8ลบ1เหลือเท่าไหร่คะ8ลบ1เหลือ7 7เอาไปคูณ3จะได้21ซึ่งไม่ใช่23ผิดไหมคะผิดทันทีเพราะฉะนั้นการใส่วงเล็บจึงมีความจำเป็นมากและต้องใส่ให้ถูกต้องนะตามลำดับความคิดของเราเพราะฉะนั้นเราเริ่มแรกเราคิดว่าเป็น3คูณกับเท่าไหร่คะ3คูณ8เพราะฉะนั้นวงเล็บใหญ่ต้องอยู่ ตรงนี้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ3คูณ8 8มาจาก2คูณ4ก็ต้องใส่วงเล็บ เพราะลบ1จึงมาอยู่ด้านหลัง ก็ไม่ต้องใส่วงเล็บอีกก็ได้ อย่างเงี้ยใครมาเห็นก็จะทำตามลำดับขั้นตอนก็คือ2คูณ4เป็น8 8คูณ3เป็น24 24ลบ1ก็เท่ากับ23เห็นไหมคะนี่คือความสำคัญของการใช้วงเล็บค่ะ เด็กๆต้องระวังให้ดีนะคะ เราก็มาดูงานในข้อ3กันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ดอกไม้แสนสวยจะพาทำสักเล็กน้อยนะคะ เป็นตัวอย่างเพิ่มเติม ข้อ3เขาบอกว่าจงเขียนนิพจน์โดยใช้เลขโดด3จำนวน4ตัว และใช้การดำเนินการต่างๆเพื่อได้ผลลัพธ์เป็น30ค่ะ เพราะฉะนั้นลำดับแรกนะคะ เราก็เขียนตัวเลขโดดกี่ตัวคะ เลขโดดที่เป็นเลข3ออกมา4ตัวตามที่โจทย์กำหนดนะคะ3 4ตัวนะคะ เมื่อได้3มาครบ4ตัวเราก็นำเลข3เนี่ยนะคะ มา ใช้การดำเนินการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารเลขยกกำลัง เพื่อได้ผลลัพธ์เป็น30แน่นอนว่าพี่ดอกไม้เคยบอกแล้วนะคะว่าใช้การคูณเพื่อหาคำตอบจะได้เร็วขึ้นเราก็มาดูเลยค่ะ3คูณกับอะไรที่30บ้าง3คูณ10ได้30ถูกไหมคะแต่ทีนี้10มาจากไหน10เราสามารถแปลง3ตัวนี้เลข3 3ตัวนี้เป็น10ได้ไหมทำไม่ได้นะคะเอา3บวกกัน3บวก3บวก3ก็ได้9ไม่ได้10 3คูณ3 3 3 9ก็3 27ก็ไม่ได้10เพราะฉะนั้นไม่ได้ เมื่อไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนใหม่ ก็คือหาค่าใกล้เคียง นะคะหาค่าใกล้เคียง30โดยใช้เลข3ก็คือเลขที่เราเห็นในเนี้ยตัวไหนก็ได้3คูณเท่าไหร่ได้ใกล้เคียง30ก็จะเป็น3 9 27ถูกไหมคะ3 9 27ทีนี้9เลข9ค่ะ เราสามารถทำ เลข9ที่เราพูดถึงเนี่ยจากเลข3 3ตัวที่เหลือนี้ได้ไหม ได้นะคะเพราะ9มาจาก3คูณ3ก็ได้9เพราะฉะนั้น9จึงใช้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนออกมาในแนวความคิดเราก็อาจจะเขียนเป็น3คูณถูกไหมคะ ตอนแรกที่เราคิดคือ3คูณ9อย่างเงี้ยค่ะเราคิดมาก่อนที่9เนี่ยมันสามารถนำเลขในนี้มาทำเป็น9ได้ไม่ได้พอมาจาก3คูณ3เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน9เลยนะคะให้เป็น3คูณ3ซึ่งการเปลี่ยนตรงนี้เราต้องใส่วงเล็บค่ะเพราะ9มาจากการดำเนินการของตัวเลข2ตัว เพราะฉะนั้นต้องใส่วงเล็บทันทีนะคะอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้9 3 27แล้ว ได้เลขใช้เลข3มา3ตัวแล้วนะคะเหลืออีก1ตัวที่27ทำยังไงให้เป็น30ได้ แน่นอนว่า27บวกอะไรคะบวก3นะคะถ้าเราเขียนแบบนี้ค่ะบวก3มาเลยได้ไหม อย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะมันอาจจะผิดเพี้ยนแนวความคิดของคนที่มาดูทีหลังอาจจะผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องใส่วงเล็บเพื่อบอกกระบวนการในการคิดของเราว่าอะไรมาก่อนอะไรมาหลัง แน่นอนว่าบวก3มาสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราต้องใส่วงเล็บนะคะ ใหญ่เข้าไปเพื่อบังคับว่าบวก3มาเป็นอันดับสุดท้าย นะมาดูนะคะ ทีนี้เราก็จะได้ลำดับแนวความคิดของเราแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเท่ากับนะคะมาดูว่ามันจะเท่ากับอะไร นะ3คูณนะ3คูณ3ได้9 9 3 27 27บวก3ก็เป็น30เห็นไหมคะเนี่ยค่ะก็จะได้คำตอบตรงตามที่โจทย์ให้มาสำคัญคือกระบวนการใส่วงเล็บนะไม่ว่าใครจะมาดูโจทย์นี้ตอนไหนทุกคนก็จะทำลำดับขั้นตอนเหมือนกันก็คือทำในวงเล็บเล็กในสุดก่อนก็คือ3คูณ3ได้9 9คูณ3ได้27และ27บวก3ก็จะเป็น30อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือ การดำเนินการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือ30ที่บรรทัดข้างล่างคือบรรทัดเพราะเนี่ยจะใส่อะไร แน่นอนว่าตรงนี้เราจะโชว์คำอธิบาย ที่ได้ผลลัพธ์ ตรงข้างบนเนี่ยค่ะที่ได้ตามโจทย์คือทำยังไงแน่นอนเราก็จะเขียน3คูณอะไรคะ คูณ9ถูกไหมคะก็คือแนวความคิดแรกของเรานั่นแหละนะคะ3คูณ9 9มาจาก3คูณ3ทั้งหมดค่ะใส่วงเล็บหน่อยนะคะเพราะว่าบวกอยู่ข้างนอกนะคะ ด้านหลังก็ยังเป็นบวกอยู่นะคะบวก3ถูกไหมคะ เท่ากับทีนี้3คูณ9ได้เท่าไหร่เราก็เขียนลงมาเป็น27ถูกไหมคะ27บวกอะไรก็ยังบวก3อยู่นะคะแล้วเท่ากับเท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือแนวคิดนะคะวิธีคิดนะคะที่จะเขียนไว้ตรงบรรทัด เหตุผลก็คือบรรทัดเพราะเนี่ยนะคะคนทุกคนจะต้องทำ2บรรทัดนี้ให้ถูกต้องบรรทัดด้านบนก็คือ การดำเนินการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่โจทย์กำหนด ส่วนบรรทัดข้างล่างนะคะก็คืออธิบายแนวคิดหรืออธิบายการดำเนินการข้างบนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ตามที่เราคิดไว้ให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะเพราะทุกข้อจะต้องทำอย่างนี้ ทีนี้แบบฝึกหัดนี้หมดกี่ข้อนะคะก็มีข้อ 4นะคะอันนี้ก็ให้เลขโดดมาเลขโดด5 3ตัวก็เขียนลงไปนะคะนี่มาดูข้อ5ค่ะลักษณะของข้อ5จะแตกต่าง ข้อ5เนี่ยจะมีข้อย่อยอยู่3ข้อนะคะ แต่ละข้อจะมีเลขโดดแตกต่างกันแต่นะคะในข้อ5ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้การดำเนินการต่างๆนะให้ได้ผลลัพธ์เป็น18นั่นหมายความว่าทุกข้อผลลัพธ์ต้องเป็น18หมดเลย แต่เลขโดดที่กำหนดให้แตกต่างกันไปนะคะมาดูอย่างข้อ1ค่ะเขากำหนดมาให้ก็คือ2 3 4 5ให้นำเลข2 3 4 5 มาดำเนินการด้วยวิธีการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยนะคะเลขยกกำลังเนี่ยนะคะไม่ได้18ก็ดูตามตัวอย่างเลยนะคะเขาเขียนมาคือ2ยกกำลัง4บวกในวงเล็บ5ลบ3นะคะเท่ากับ18จริงไหม แน่นอนว่ามีวงเล็บนะคะมีเลขยกกำลังเหตุผลเพราะก็เขียนออกมา2ยกกำลัง4หมายถึงอะไรหมายถึง2คูณกัน4ครั้ง2คูณ2คูณ2คูณ2จะได้16เป็นการอธิบายแนวคิดนะคะเสร็จแล้ว5ลบ3ได้เท่าไหร่ได้2ก็จะกลายเป็น16บวก2ก็เท่ากับ18เพราะฉะนั้นแนวคิดหรือการดำเนินการนี้จึงถูกต้องเท่านั้นเองเพราะข้ออื่นๆนะคะข้อ2กับข้อ3ก็ให้ทำเหมือนตัวอย่างในข้อ1เลยนะคะเด็กๆก็คงจะไม่ยากเกินไปไม่อยากให้ลอกกันนะคะเพราะว่าวิธีการมันมีหลากหลายนะคะเพราะแต่ละคนมีแนวคิดที่แตกต่างกันขอให้ใช้ความคิดตัวเอง
วันฉันจะทำเพื่อ
เราจะได้เก่ง ไม่แน่นะคะเก่งแล้วเราอาจจะได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันคณิตคิดเร็วก็ได้
ฉันขอสัญญาไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน
นะคะ
ฉันจะตั้งใจ
ถ้าอยากได้รอยยิ้มของอีกฝ่าย ต้องจ่ายด้วยรอยยิ้มของเราก่อนนะจ๊ะเด็กๆไว้เจอกันโอกาสหน้าจ้า
ฉันรักเธอ